พี่อ้นเครียดไหม ลันลานะก็คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่
พี่เอก คู่อะเราทำตัวลำบากไหมครับ
ไม่ลำบากเพราะว่าเรารู้เราอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
พี่เอกโปรเจกต์ในสุดก็ได้ข้อสักทีหลังจากติดโควิดไปแล้วหนึ่งรอบ
ที่ยังไม่ติด
สะดุดโควิด
<laughs> ตกใจตกใจ
เราไม่ได้ติดหมายถึงโปรเจกต์สะดุด
ใช่ก็ประมาณ1ปีเต็มๆที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายทำแล้วก็หลังจากนี้ก็ได้ถ่ายทำก็รวดเลยนะฮะ 2-3 เดือนก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปิดกล้องแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยดีใจมากๆก็ได้คลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นนายแม่ของน้องๆเลยไหม
ในแม่ไหมอ่ะ
เออ
ในแม่แหละเพราะว่าก็ตัวเองก็เหมือนเป็นแม่แล้วก็มีหุ้นส่วนคนนึงเป็นพ่อแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะฮะ
ยังไม่ได้ถามค่ะ
<laughs> เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่ของค่ายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอมาเป็นคนดูแลมันดูแลยากไหมครับผมกับด้วยเด็กผู้ชายเยอะ
ก็ง่ายกว่าง่ายนะจะบอกว่าง่ายกว่าผู้หญิงก็ไม่รู้เพราะไม่เคยดูแลผู้หญิง <laughs> ก็ง่ายนะก็ผู้ชายมันไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าอาจจะแบบว่า เยอะเยอะคนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พยายามดูแลให้ทั่วถึงครับ
อันนี้จะต้องมีกฎอะไรไหมกับเด็กๆว่าคุณแม่ขอไว้
คือจริงๆแล้วจะมีคุณแปวที่เป็นพ่อค่ายนี่แหละนะที่เขาจะแบบใกล้ชิดกับน้องๆก็ใครดื้ออะไรก็จะคุยตรงเลยเขาก็จะรับทราบเพราะว่าเขาจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่บางทีจะแบบไม่รู้นั้นตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อย่างน้อยสุดเราจะบอกน้องๆบอกว่าเฮ้ยเจอพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องสวัสดีต้องไหว้นะยังไงเราก็ต้องแบบให้ความเคารพทุกคนไม่ว่าจะเป็น ช่างหน้าช่างผมอะไรก็ตามทุกคนทำงานให้เราทีมกล้องทีมไฟอะไรอย่างเงี้ยก็สวัสดีทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ในฐานะแม่หนักใจไหมว่าเราจะกระจายงานให้ลูกๆเรายังไงว่าคนไหนไปทำงานอะไรที่ไหนที่ไหนเด็กจะดึงกันมายังไง
ใช่ ก็พยายามดูอยู่ ตอนนี้ก็พยายามดูอยู่ว่าหลังจากนี้เนี่ยกรุ๊ปไหนจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็มีการวางไว้แล้วว่าจะทำอะไรต่อไป แต่ก็ต้องดูเรื่องงบนิดนึงนะฮะ ต้องดูเรื่องงบด้วยนะฮะ
พี่นกอยู่ตรงนั้นบอกพี่นกได้พี่นกอยู่ตรงนั้น เออพี่นกโอเค
<laughs> ครับ พี่มองต่างอ่ะพี่มองมีความรู้สึกว่าคือทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้น แล้วเราเป็นค่ายเล็กๆเราไม่ได้มีความคาดหวังอะไรอยู่แล้วนะฮะก็ทุกอย่างพอเริ่มต้นปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยๆโตเราไม่ได้แบบคาดหวังว่าเฮ้ยมาถึงมันจะต้องปังปุริเย่ไปปุริย่างซึ่งอันนั้นมันเป็นผลกำไรมันถ้าเกิดว่ามันปังปุริย่างปุริเย่เลยนะฮะก็อย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นดีกว่าเริ่มต้นในสิ่งที่เราอยากทำอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราตั้งใจในส่วนของเราก่อนนะฮะ ผลที่ได้ออกมาไปสู่สาธารณชนหรือว่าประชาชนอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมันเป็นผลที่ได้จากนั้นอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันครับ
ก็คือไม่กดดันกับคู่แข่งที่ตอนนี้มีเยอะมาก
ไม่ กดดันเลยเพราะว่าคือเป็นคนชอบแข่งกับตัวเองอ่ะเหมือนกับเราเล่นกีฬาเราเล่นเทนนิสนะฮะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเองเราก็ฝึกฝนทุกอย่างเราก็ทำมันให้ดีแค่นั้นเองอย่างคนอื่นเนี่ยเขาโอ้โหเริ่มมาเราไม่ได้อย่าไปใครกล้าแข่งกับเขาถูกไหม <laughs> เขาแบบโตกันหมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็แค่เริ่มต้นในสิ่งที่เราอยากทำ
แต่ขนาดซีรีส์ยังไม่ on กระแสก็ค่อนข้างดีเลยพี่เอก
ดีมากเลยก็คืออย่างที่บอกว่า บางทีปล่อย trailer ไปก็ติดแฮชแท็ก Twitter อะไรเงี้ยบางทีเราก็เฮ้ยมันเป็นความแบบกำลังใจให้กับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะกับความตั้งใจที่แบบทุกคนตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกว่าก็ขายลิขสิทธิ์ต่างประเทศแล้วแล้วก็จะมีอีกหลายๆประเทศที่แบบกำลังคุยอยู่อะไรเงี้ยซึ่งเฮ้ย เราค่ายใหม่อ่ะแล้วเราไม่ได้แบบไปหา ลิขสิทธิ์ต่างประเทศนี่คือเขาติดต่อเข้ามาเองอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจนะ
ภูมิใจแค่แบบว่าเป็นอันแรกที่เราแบบว่าเปลี่ยนจากงานที่เราเคยทำ
ใช่ เพราะก่อนหน้านี้เคยทำ Green Possible ไงฮะตอนนั้นก็แบบเหมือนแบบเริ่มต้นแต่ตอนนี้คือเราเปิดค่ายเองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจมากกว่าสำหรับ feedback ที่เข้ามาตอนนี้นะครับ
หลังจากนี้ไปวางแผนให้กับน้องๆไงบ้าง
โอ้เยอะเลย
น้องเล่นเต้นได้หมด
เยอะ
รู้ขายงานเก่งว่ะ
<laughs> เยอะมากแต่ว่าขออุบไว้ก่อนขอวาง plan ให้แบบ อยากให้แบบออกไปแล้วมันทุกคนชอบอะฮะทุกคนชอบ
ไม่โปรเจกต์นี้หมดทุนไปเยอะไหมพี่ หมดทุนไปเยอะไหม้
โอ เยอะนะเท่าที่เราจะทำได้และที่สำคัญเนี่ยทุนที่ลงไปเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะทำทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ให้มันมีค่าที่สุด เพราะฉะนั้นตัวซีรีส์อย่างที่ถ้าเกิดว่าได้ชม trailer แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสวยมันมีบางอย่างที่แบบว่าความคุณภาพที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอกกับเรื่องราวเพื่อนอ้น
ครับ
ที่ตอนที่ผ่านมามรสุมด้วยความสนิทเราให้กำลังใจพี่อ้นยังไงบ้าง
โน สนิทกันมาก
มากเลยครับ
ไม่ใช่แค่พี่อ้นมีพี่ธัญญาแล้วก็ทางคุณหน่อยปณชิตาด้วยที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะฮะก็อย่างเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นค่อนข้างนานแล้วนะประมาณสักครึ่งปีแล้วด้วยนะฮะมันเพิ่งมาเป็นข่าวอะไรเงี้ยคือ จากที่คุยกันกับทางพี่อ้นอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกแค่ว่า เอาเป็นว่าตอนนี้ขอไม่พูดอะไรถ้าเกิดว่าได้ยินอะไรมาที่มันไม่เป็นความจริง แม้แต่นิดเดียวก็จะออกมาชี้แจง แค่นี้เลย
แล้วพี่อ้นเครียดไหมครับผม
พี่อ้นเครียดไหม ลันลานะก็คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ด้วยความที่พี่เอกรู้จักทั้งคู่อะเราทำตัวลำบากไหมครับ
ใช่ ไม่ลำบากเพราะว่าเรารู้เราอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
ด้วยความที่เราก็ทำงานทำธุรกิจกับเพื่อนสนิทเรามีวิธีทำยังไงเพื่อที่จะรู้สึกว่าไม่แตกคอสำหรับตัวเอง
อ๋อกับพี่อ้นใช่ไหมถ้าคุยกับพี่อ้นเนี่ยคือเป็นคนที่จริตเดียวกัน
ใช่ครับ อาทิเช่น
ไม่มานั่งแบบว่าเธอเอาบัญชีส่งมาให้ฉันดูสิ
อ่า
เธอรับ หักภาษีหรือเปล่า <laughs> ไม่มีตรงนี้เลยมีหน้าที่ถ่ายคลิปทำไป ทุกอย่าง อะไรมาอ่ะเข้าบัญชีไปจบ ไม่มียุบย่อยไม่มียุกยิกพี่กับพี่อ้นพี่ธัญญาหน่อยเป็นแบบนี้
แต่คนมองว่าพอมีเรื่องเงินมามันมักจะทำให้เพื่อนแตกคอกันพี่เอกมองตรงนั้นยังไงครับ
ใช่ มันก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย คือกว่าที่พี่เอกกี้จะทำธุรกิจกับพี่อ้นเนี่ยเฮ้ยเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้อะไร คือมองตาก็รู้ใจอะบางทียืนตรงนี้นะ พูดคำเดียวกันออกมาก็มีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเป็นคนที่แบบเรื่องตรงนี้มันไม่เยอะตรงไม่เยอะอะฮะมันก็เลยไม่มีปัญหา
แต่คราวนี้ดูพี่อ้นเหมือนพี่อ้นเครียดมาก
ก็ เครียดไหมหรอไม่นะที่คุยกันก็สนุกสนาน
หรือว่าเรื่องมันผ่านมาแล้ว
<laughs> มันผ่านมาแล้วไงมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแหละว่าอ่ะจบตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าได้ยินอะไรมาที่มันไม่จริงเราก็จะออกมาพูดแค่นั้นเองตอนนี้ยังไม่ได้ยินอะไรตรงนั้น
แล้วพี่อ้นเขาอยากมาพูดไหมครับหรือว่าเขารู้สึกว่ามันก็ผ่านไปแล้ว
ถามพี่อ้นจ้ะ <laughs> ถามพี่อ้นจ้ะ พี่อยู่ในเหตุการณ์จ้ะ
พี่แค่อยู่ในเหตุการณ์แต่พี่
ใช่ถามพี่อ้นจ้ะ
อ๋อแต่เรื่องให้พี่อ้นพูด
ใช่จ้ะ
พี่พูดชัดเจนนะชอบ ก็เดี๋ยวเจอพี่หน่อยก็ได้พี่หน่อยปณิตาพูด
ใช่จ้ะเดี๋ยวพูดจ้ะเพราะว่าล่าสุดพรีเซนเตอร์ อันดับหนึ่งของประเทศมาร่วมงานปณิชิตาแล้วครับ บอกไปเลยตรงนี้ว่าคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คุณเอสุภาชัยค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณ
อันนี้คือขายงานเพิ่ม
แต่ว่า
เป็นเดียวเนาะ
ธุรกิจดี <laughs> คุณคะ
เออ
นะคะเท่านี้ได้ข่าวไหมคะ
เออก็คือรอให้พี่อ้นกับพี่หน่อยมาเคลียร์ดีกว่า
ใช่เดี๋ยววันนั้นมาถึงปุ๊บเธอก็ต้องมาเลยนะ
แต่พี่เอกยืนยันว่าพี่เอกอยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์ทุกกรุ๊ป
อ่ะสุดท้ายแล้วฝาก
<laughs> ทุกกรุ๊ปไลน์ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากขายเด็ก
ก็คงจะฝากติดตามแหละซีรีส์นะฮะกับความตั้งใจ ค่ายเล็กๆแล้วก็ได้รับกำลังใจที่ดีขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ฝากด้วยตอนแรกนะครับ18 กุมภาพันธ์ทุกคืนวันศุกร์นะฮะ5 ทุ่มทางช่องวัน 31 แล้วก็ทาง AIS Play แล้วก็ต่างประเทศก็จะได้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเนอะขอบคุณมากๆเลยครับ
พี่เอกหนูรบกวนถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
จ้ะ
เรื่องที่โดนมีสายโทรมาแบบ
อ๋อ
กวนอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยโดนนะทั้ง SMS ใช่ไหมแล้วก็โทรมาว่าเฮ้ยคุณพัสดุนั้นพัสดุนี้ประกันนั้นคุณ ขายออนไลน์นู้นนี่คุณกดเข้าไปสิคุณได้นั่นนี้คือไม่ต้องฟังเลยแค่ประโยคแรกก็วางได้เลย ไม่มีอะไรที่เป็นของฟรีฮะเพราะนั้น อย่างที่เคยคุยกับคุณตำรวจคุณบอกว่าตราบใดที่เราไม่โอนเงินให้เขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเราก็ยังรอดฮะเพราะนั้นไม่ต้องโอนฮะ เกิดอะไรขึ้นก็โทรหาส่วนกลางเลยแค่นั้น
แสดงว่าพี่เอกเองก็ยังไม่ได้มีการเสียหายในส่วน
ไม่เสียหายครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบ hungry หิวแล้วเงินก็เลย วางจบ นะครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเจอก็กดวางเลย
กดวางเลยเพราะขี้เกียจฟังไปประชุมดีกว่า
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่เอก
<laughs> ขอบคุณครับ